อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงปัญหาไฟป่าหมอกควันทางภาคเหนือนะคะทางสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันภาคเหนือตอนนี้เนี่ยเริ่มมีผลกระทบกับประชาชนซึ่งการแก้ไขปัญหาไฟป่าทางภาคเหนือนะคะทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนก็ได้ร่วมการบูรณาการในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้การดำเนินการจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส หนึ่งในวิกฤตของภาคเหนือตอนนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องปัญหาหมอกควัน เพราะได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยว สังคมเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลง และยังส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนที่ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางมลพิษ ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี พื้นที่ในภาคเหนือตอนบนมักจะประสบปัญหากับหมอกควันปกคลุม ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ของภาคเหนือตอนบน เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ลักษณะแอ่งกระทะ มีภูเขาล้อมรอบ ซึ่งสาเหตุของปัญหาหมอกควัน เกิดจากการบริหารจัดการเชื้อเพลิง และการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตร รวมถึงปัญหาหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีปริมาณสูงขึ้น อีกทั้งประเทศไทยได้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน ส่งผลให้เกิดความแห้งแล้ง ประกอบกับสภาพอากาศปิด ลมสงบนิ่ง จึงส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศโดยรวมของพื้นที่ภาคเหนือ
ก็ช่วงต้นปีเงี้ยค่ะ ชาวเชียงใหม่อ่ะคือจะเจอปัญหาฝุ่นควันอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเนี่ย ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากค่ะ
ซึ่งการดำเนินการแก้ปัญหานี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพภาคที่สาม และทุกภาคส่วนได้ร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหา และร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ในการลดปัญหาไฟป่าและหมอกควันภาคเหนืออย่างจริงจัง ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ
กับผมพลตรีถนัดพลโกสายสวี รองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า ที่กองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ รับผิดชอบพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ โดยได้รับมอบอำนาจจากท่าน แม่ทัพภาคที่สามครับ ปีนี้นะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ไฟป่าภาคเหนือเนี่ย จะเริ่ม ในห้วงเดือนมีนาคม แต่ทั้งหมดเนี่ยเราเตรียมการตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม เพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ย มีส่วนร่วม แล้วก็ ใช้ยุทโธปกรณ์ ใช้กำลังพล ใช้ทรัพยากร มาดูแล ให้ความสำคัญกับสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้น ที่เป็นประจำทุกปี พื้นที่ที่เราเป็นห่วง ก็คือพื้นที่ราบนะครับ พื้นที่ป่าสงวน พื้นที่ป่าอนุรักษ์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอยที่มีพื้นที่ ซ้ำซาก เช่น ดอย พระบาท ดอยจระเข้ ดอยขะม้อ นะครับ แล้วก็ ดอยปุย คือดอยสุเทพ ที่เราต้องเฝ้าระวังรักษาเป็นพิเศษครับ
กองทัพภาคที่สามและทุกภาคส่วนได้ร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหาและร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆในการลดปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนืออย่างจริงจังการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและถาวรได้นั้นจะต้องเกิดจากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในการแก้ไขปัญหาโดยจะต้องประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนเกิดจิตสำนึกมีความรักความหวงแหนป่าไม้บ้านเกิดรวมถึงให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนตลอดมีการวางแผนให้เป็นระบบระเบียบแบบแผนตามขั้นตอนได้อย่างมั่นคงและทันท่วงที
โดยมาตรการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า มีมาตรการแก้ปัญหาในพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง กำหนดการปิดป่าในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ จำนวน หกสิบเอ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ประกาศให้ภาคเหนือตอนบนเป็นพื้นที่ห้ามเผาโดยเด็ดขาด สาม เพิ่มการลาดตระเวนพื้นที่เฝ้าระวังและดับไฟ สี่ จัดชุดเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการดับไฟป่าโดยทันที ห้า สนับสนุนอากาศยานที่ใช้ในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภูเขาสูงชันเข้าถึงยากลำบาก
สืบเนื่องจากทางรัฐบาลนะครับนำโดย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็สั่งการนะครับให้ทางท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เอ่อเอาเครื่องจักรนะครับมาสนับสนุนนะครับในเรื่องของการบูรณาการร่วมกันนะครับในเรื่องของหมอกควันและไฟป่าโดยที่นะครับจะแบ่งเป็นอากาศยานนะครับกับในส่วนของรถที่เคลื่อนที่ในเรื่องของ การใช้อากาศยานนะครับคือทุกวันเนี่ยนะครับจะมีการ ดูจุด hotspot นะครับจุด hotspot เนี่ยเขาจะรายงานขึ้นมานะครับรายงานขึ้นมาว่ามี hotspot ขึ้นส่วนไหนนะครับ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยี่ยวไฟนะครับเสือไฟนะครับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งอาสาภาคประชาชนเขาจะรายงานขึ้นมาว่าในพื้นที่ไหน และจุดไหนไม่สามารถที่จะเข้าทำการควบคุมไฟได้นะครับ เขาก็จะร้องขอมาที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หมอกควันและไฟป่านะครับจังหวัดเชียงใหม่ เราก็จะมาชุมกันว่าเอ๊ะมันมันจำเป็นนะครับมีมีความเหมาะสมมากน้อยขนาดไหน ที่เราจะมีความคุ้มค่าที่เราจะเอาอากาศยานนะครับขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่นะครับจะต้องมีการร้องขอจากภาคพื้นก่อนนะครับเมื่อเราเห็นว่ามีความคุ้มค่านะครับ ที่ที่เราจะเอาอากาศยานขึ้นไปปฏิบัติงานนะครับบางพื้นที่เนี่ยมันเป็นไหล่เขาเป็นหุบเขานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่สามารถ เข้าไปปฏิบัติงานได้นะครับเราก็จะอนุมัตินะครับโดยที่ นะครับร้องขอไปที่กรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีนะครับท่านจะอนุมัติในหลักการมาเพื่อจะขอ เอาอากาศยานขึ้นสนับสนุนในภารกิจหมอกควันและไฟป่านะครับอันนี้คือแนวทางในการปฏิบัติในแต่ละวันครับผม ในเรื่องของปัญหาหมอกควันและไฟป่าเนี่ยนะครับ จากการที่เข้ามาปฏิบัติงานนะครับกับคนในพื้นที่เนี่ยนะครับปีที่แล้วมีความรุนแรงมากกว่าปีนี้สภาพโดยปัจจุบันนั้นนะครับจะเห็นได้ว่า เชียงใหม่ ลำปางเนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะ ประกอบกับหน้านี้มันไม่สามารถมีลมที่จะให้อากาศฝุ่นเหล่านี้มันยกตัวขึ้นได้ เมื่อเราจุด หรือเกิดมลมลพิษเนี่ยนะครับมันจึงไม่สามารถที่จะพัดสภาวะเหล่านี้นะครับ และการบูรณาการร่วมกันนะครับของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับก็ร่วมกันนะครับคิดแก้ไขปัญหาทุกวิถีทาง ปีนี้นะครับ ทำให้หมอกควันนั้นมีสภาพ น้อยกว่าปีที่แล้ว
แนวทางในปีนี้นะครับ ท่านผู้บังคับบัญชาท่านได้มอบหมายให้ ดำเนินการเกี่ยวข้องกับสองเรื่อง คือเรื่องบูรณาการ กับส่วนราชการ ทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็การ ดำเนินการในเรื่องของ รณรงค์ให้พี่น้องทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกัน ดูแลรักษาพื้นที่ป่า
การควบคุมไฟป่าเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศและเป็นการช่วยอนุรักษ์ยับยั้งการเกิดไฟป่ากับธรรมชาติซึ่งป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ายิ่งต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นฐานการพัฒนาประเทศในทุกด้านเนื่องจากทรัพยากรป่าไม้สามารถอำนวยประโยชน์ต่อเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมของประเทศและยังมีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนในสังคมซึ่งปัจจัยนี้การอนุรักษ์นี้เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีฟื้นคืนพื้นที่ป่าให้ได้กลับคืนมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แนวทางการแก้ปัญหาไฟป่าอย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือต้องมีการรณรงค์ ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกัน
ในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจะไม่ประสบความสำเร็จได้หากทุกภาคส่วนไม่ร่วมมือกันทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนและที่สำคัญประชาชนที่มีส่วนร่วมและเป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาหมอกควันอย่างยั่งยืน
ก็ถ้าเกิดว่าปัญหาฝุ่นควันเนี้ยมันหมดไปก็จะทำให้ชาวเชียงใหม่แล้วก็ทางภาคเหนือเนี่ย มันน่าอยู่แล้วก็น่าท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
คุณผู้ชมคะปัญหาไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือของไทยเรานั้น ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญนะคะเพราะว่าส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะให้ปัญหานี้หมดไปทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันโดยเฉพาะภาคประชาชนค่ะ